อยู่เบื้องหลังความสำเร็จครับพ่อ เป็นไง ผลงานลูกศิษย์ไฟต์นี้ครับพ่อ
ก็ดีใจครับผมที่เด็กชนะ ไม่เป็นพระแล้วครับ
อ่าเป็นมารบ้างนะ
เป็นมาร
แพ้มากี่ไฟต์แล้วพ่อ
คนนี้ยังไม่แพ้นะ
ไม่ใช่รวมทั้งหมดที่ผ่านมา
สี่สามสี่คนสาม
สามสี่คนแล้วเนาะแต่คนนี้กู้ชื่อมาแล้ว
ครับผมครับ
เป็นไงผลงานไฟต์นี้วางแผนมาอย่างไรครับ เพื่อชัยชนะไฟต์นี้ครับ
ก็เด็กหนึ่งเด็กตั้งใจซ้อมด้วย
อืม
บอกยังไงมันก็ซ้อมตามที่บอก
อืม
ขอกู้ชื่อสักหน่อยนะไป
คือต่อยกับมวยค่ายใหญ่เราเราจะทำอย่างนี้ออกมาเต้นไม่ได้ก็เอา
อ่าลูกศิษย์มาแล้วครับ
อืม
ให้แบบชนะก็ชนะแพ้ก็แพ้ไปเลย
อืม พอใจผลงานไหมลูกศิษย์คนนี้
โอ้โหแสนหนึ่งเลยครับโอ้โหน็อกแล้ว
ก็เลี้ยงครับ แม่กับพ่อเขาอยู่แยกทางกัน
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ก็ผมเลี้ยงหมดเลี้ยงทั้งปู่เลี้ยงทั้งพี่ส่งพี่เรียนส่งน้องเรียน
โอ้
น่า
อืม
สุดยอดครับ
สงสาร
เหมือนกับลูกบุญธรรมอีกคนนึง
ครับเลี้ยงมาสิบแปดกิโลครับ
โอ้ตั้งแต่กี่ปีครับพ่อตอนนั้น
ดีครับ
สิบแปดโลน่าจะเจ็ดขวบ
เอาอัดฉีดชิดกี่หมื่นครับเนี่ย
ห้าหมื่นครับ ผมทำมวยก็สามสิบปี
ห้าหมื่น
ไม่ใช่เด็กมาอยู่กับพ่อตั้งแต่กี่ขวบอะที่พ่อมาดู
สิบแปดกิโลครับ
รับเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยนะ
ครับสิบแปดกิโลครับ ผมเป็นปู่สักเป็นปู่ครับ
อ๋อตอนนี้กี่โลแล้วครับ
ตอนนี้ห้าสิบสี่
โอ้หลายปีแล้วนะ เป็นไงอยากบอกน้องอย่างไรหลังจากนี้ครับ
ก็ให้ตั้งใจหน้าที่รักษาดีๆรักษาร่างกายตัวเองดีๆ
อืม อืม บอกอะไรกับ เอฟ ซี แฟนคลับหนะครับเพชรเจริญวิทย์นะครับ
ให้มีระเบียบวินัย ก็ฝาก เอฟ ซี ช่วยเชียร์ไปเรื่อยๆครับ ไม่ว่าแพ้ชนะเต็มที่แน่นอนครับผมทุกไฟต์ครับ
อืม โอเคครับพ่อครับ อ่ะ
น้องชายห้าหมื่นจากใครบ้างห้าหมื่นจากใครบ้างครับ
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้ครับ
แฟนมวยอย่างเดียวเลยใช่ไหมห้าหมื่น
ครับผม
ครับ เรามั่นใจในช่วงไหนว่าเริ่มจะเป็นผู้ชนะละ
ยกสามครับ
ยกสามเห็นอะไรครับ
ก็เริ่มเตะได้เตะเข้าแล้วครับ
อ๋อเขาเหมือนมีอาการยุบใช่ไหม
ครับ
แล้วน้ำหนักวันนี้ต่อยร้อยสิบสามน้ำหนักนี้เพชรส่องแสงพูดหน่อยว่าเป็นไงบ้างโอเคไหมหรือใหญ่ไปเล็กไป
ครับ
ใหญ่
ใหญ่ไปอยู่ครับ
จริงๆเราต่ำสุดทำได้เท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบเอ็ดสิบสองครับ
อ๋อสิบเอ็ดก็ยังทำได้อยู่
ได้ครับ
นะครับตั้งเป้าไว้ยังไง
ก็อยาก
ภาคนี้
อยากได้แชมป์อยู่ครับ
อยากจะชิงแชมป์ร้อยสิบสองไหม
อยากอยู่ครับ
เออนะครับต้องทำฟอร์มอีกสักพักไหมหรือว่าพร้อมเลย
ยังครับยัง
ยังยังก่อนครับ
ยังยังไม่พร้อมตอนนี้อีกสักประมาณกี่ไฟต์ดีพี่มาลัยทอง
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์จะ
อ่าถ้าดูอีกไฟต์สองไฟต์ก็ถ้าพร้อมก็โอเคเลย
ครับ
นะครับน้องชายวันนี้พอใจผลงานไหม
ก็พอใจอยู่ครับ
มีอะไรที่เราจะต้องปรับปรุงไหมครับ
ก็ยกห้าครับ รับหมัดเยอะไปหน่อยครับ
อ๋อป้องกันตัวเยอะไปหน่อยใช่ไหม
ครับครับ
ขอบคุณใครบ้าง
ก็ขอบคุณปู่ครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆในค่ายครับ ที่ช่วยสอน
ครับ
ให้ครับ
เห็นเขาบอกว่าเขาจะขอแก้มือจะให้ไหม
ได้ไหม
ได้ครับร้อยสิบเอ็ดนะครับ
ร้อยสิบเอ็ด
ครับ
บอกน้ำหนักไหนก็ได้อะ
เอาน้ำหนักไหนก็ได้
ฝั่งนู้นบอกน้ำหนักไหนก็ได้ขอแก้มือ
ได้ครับ ได้ครับได้
ได้นะ
ครับพี่พี่มาลัยทองฝากแฟนคลับหน่อยพี่ในค่ายตอนนี้มีใครมีรายการ
โอเค
ก็มีเพชรฉายแสงวันที่ยี่สิบห้าครับผม
ครับต่อยใครครับเพชรแสง
ต่อยกับเพชรน้ำหนึ่งต่อตลับ
ครับครับ
ก็เต็มที่ครับ
อ่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแพ้ชนะแต่เต็มที่
ครับ
ครับ
ก็สถานีต่อไป
ว่ายกต้นๆไปรับเขาเยอะไปหน่อยเพราะว่าทำไมล่ะ
ไม่รู้
ฮะ
เออจะไปนี่
เออไปหน่อยอ่ะ
ใจอืดมันเพราะมันหยุดนานหรือเป็นไงน้องชาย
หยุดนาน
หยุดไปนานเนาะ พอจะมีรายการมีรายการก็คู่ชกก็ไม่พอเนาะ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าตัวเองออกอาวุธอืดไปใช่ไหม
ครับ
แล้วเขาอ่ะเขาเป็นไงเขาแข็ง ไม่เท่าไหร่
ขอแค่มือ
อ๋อแต่เราอืดเอง
ขอแค่มือ
อ๋อแก้มือน้ำหนัก นะ
น้ำหนักไหนก็ได้ครับ
น้ำหนักไหนก็ได้อ๋อ
วันนี้คิดว่าผลงานเราออกมาเป็นไง ไม่ดีจุดจุดไหนที่ไม่ดีอ่ะน้องชาย
ออกอาวุธน้อยครับ
ออกอาวุธน้อยไปหน่อยเนาะ
กะว่าจะมาเร่งยกสามยกสี่มันเร่งไม่ขึ้น
เล่นไม่ขึ้นเหรอ
เร่งไม่ อืมเร่งยกสามยกสี่เร่งไม่ขึ้น
อืม แล้วจุดไหนต้องกลับไปแก้ไขอะไฟนี้เลย
จะไม่รับอาวุธมากครับตอนแรกกะว่าสองยก
อืม
จะเรื่อยๆยกสามจะมาเร่งแต่ว่าให้เข้าไปก่อน
อืม อืม
แต่ว่าพอเร่งเร่งไม่ขึ้น
เล่นไม่ขึ้น อืม เสียดายไหมอะ
เสียดายมาก
คิดว่าเราเร่งไม่ขึ้นเพราะอะไร
หยุดนานนะครับ
หยุดนาน
อืดครับ
หยุดไปกี่เดือน
สามเดือน
สามเดือน
ไม่ได้ซ้อม
อ๋อมาอ๋อไม่ได้ซ้อมเลยอ้าวไม่ได้ซ้อมนี่โทษใครไม่ได้นะ
มาซ้อมไฟนี้
ซ้อมมานานเท่าไหร่
ไฟนี้ก็ซ้อม มาเกือบเดือนนะครับ
เกือบเดือนอ๋อเกือบเดือนก็โอเคแล้ว โอเคก็
สภาพร่างกายเป็นไงครับหลังจากที่ได้ได้ยืนทั้งห้ายกวันนี้น้องสภาพร่างกายเรา
ไม่ดีเท่าไหร่
ระบบหายใจไม่ดีนะ คิดว่าขยับอีกสักสองสามไฟต์นี่ น่าจะเจอกับน้องเขาได้ไหมไหม
ไฟหน้าก็ได้เลยครับ
ไฟต์หน้าได้เลยนะ
น้ำหนักไหนก็ได้ด้วย
ได้ครับ
อ๋อเอาดีด้วย โอเคไป
บอกกับ เอฟ ซี แฟนคลับเราหน่อยครับสุดท้ายครับ
ก็ขอโทษทุกๆคนนะครับ เต็มที่นะครับขอโทษจริงๆ
ครับน้องเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้ครับ
ยังไม่ได้กด